ก็ กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆนะครับนักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคทุกท่านนะครับ ก็มีข้อมูลนะครับอ่ะ ในชุดสรุปบนนะครับในวันนี้นะครับ ในชุดนี้นะครับนะ ก็จะเป็น สามตัวบนและสองตัวบนนะครับเนาะแล้วก็จะได้ไปต่อกันที่ชุด สองตัวล่างนะครับ แล้วก็นะครับ ใครชอบนะครับก็นำไปใช้นะนะครับในวันนี้นะครับจับชนกันไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับ หลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนนะนะครับ หลักสิบบนเนี่ยนะครับ ตามสถิติตรงนี้นะครับได้หกกับเจ็ดนะครับนะ นะครับได้หกกับเจ็ดก่อนที่เราจะไปดูสูตรทุกสูตรนะครับแล้วรวมกันให้ได้สองตัวและสามตัวนั้นนะครับ เรา ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ นะคำเตือนนะครับทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแบ่งปันข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการคำนวณย้อนหลังและ สถิติเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็แบ่งปันวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับสำหรับท่านที่ชอบการคำนวณนะครับเนาะวิธีคิดนะครับจะได้ไม่มีใครโกหกได้ว่าเคยเข้าจริงนะครับแต่นำไปใช้จริงจะหลุดหรือจะผ่านนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับต้องใช้ดุลพินิจนะครับ เนาะแล้วก็ทางช่องนะครับไม่สนับสนุนการพนันและ สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจในการรับฟังของท่านด้วยตัวของท่านเองนะครับเนาะ แล้วแอดก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับสามช่องเนาะ ช่องหลักนะครับเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับช่องที่สองเป็นเลขเด็ดงวดนี้ Channel นะครับช่องที่สามก็เป็น เลขเด็ดไทยลอตเตอรี่นะครับเพื่อนๆก็ขอฝากเข้าไปดูกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับนะทุกข้อมูลมีความแตกต่างกันนะครับแอดก็จะนำเสนอในจุดที่ต่างกันนะครับองค์ชุด เอ่อช่องหลักก็จะคือช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะ เป็นช่องที่เอ่อทำข้อมูลตาม step นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับสิบล่างหน่วยล่างเจาะเด่นบนเด่นล่างวิ่งบนนะครับเนาะส่วนอีกสองช่องนะครับก็จะเป็นการนำเสนอแบบจับคู่สับเสร็จไปในตัวนะ ชอบสูตรใดตัวไหนถูกใจก็นำไปใช้นะครับนะมันไม่มีใครคาดการณ์ได้หรอกนะครับเนาะว่ามันจะออกตัวใดนะครับเราก็มาทำแบบเดาๆนะครับเดาแบบมีเหตุผลนะครับก็คือตามสถิตินะครับนะ อ่ะทีนี้นะครับเราไปดูในส่วนของสูตรสิบบนนะครับ สิบบนเนี่ยนะครับเราได้หกกับเจ็ดนะครับเพื่อนๆนะ หลักร้อยนะครับแอดก็ให้เด่นไปที่เลขเก้าตัวเดียวทั้งสองสูตรเทียบชนแล้วได้เก้าตัวเดียวนะครับ นะ ในส่วนของนะครับ หลัก หน่วยนะครับเนาะ นะครับ หลักหน่วยหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ ได้ที่เลข สอง สาม สี่ เก้านะครับนะทีนี้นะครับแอดก็จะมา เพื่อนๆนะขึ้นเข้าโครงกันหน่อยนะครับเนาะ นะครับ ในหลัก สิบบนนะครับเนาะนะครับอันนี้คือหลักร้อยเนาะ เอ่อ เอาหกกับเจ็ดนะครับหกและเจ็ด นะครับสองนี้นะครับ จับคู่นะครับจับเป็นนะครับ หกสองนะครับ หกสามนะครับ ได้หกสี่นะครับ แล้วก็เป็น หกเก้านะครับ ในส่วนของหลักสิบที่เป็นเลขเจ็ดก็จะเป็นนะครับ เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสาม อ้าว แล้วผมมาเขียนเลขหกทำไม <laughs> เออ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทำอะไรก็เขียนปล้ำเปลือนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดสี่นะครับ แล้วก็เป็น เจ็ดเก้านะครับทั้งหมดนะครับแปดชุดนะครับแปดชุดตรงๆนะครับ ในส่วนของนะครับสามตัวนะครับเพื่อนๆนะ นะครับแอดจะ ให้อีกในชุดหนึ่งเดี๋ยวนะครับแอดจะลงไปให้ในอีกชุดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเด่นนะครับตัวเด่นสองตัวบนนะครับ นะครับ แอดจะตัดด้วยแต้มนะครับนะ ตัวแรกนะครับ แต้ม นะครับ มีอะไรบ้างที่บวกกันได้ห้าไม่มีนะครับเนาะ แล้วอะไรบวกกันที่ได้หกนะครับก็จะมี เจ็ดเก้านะครับ และอะไรบวกกันได้เจ็ดเนาะนะครับตัวที่เด่น บวกกันได้เจ็ดนะครับไม่มีนะครับ แล้วก็อะไรบวกกันได้สามเนาะ หกสี่เป็นห้าหกสี่เป็นศูนย์หกสามเป็นเก้าหกสองเป็นแปดอันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นศูนย์อันนี้เป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งก็ได้นะครับหนึ่งก็ได้นะ หกสี่นะครับ เป็นศูนย์ก็ได้นะครับ หกสาม ก็ได้นะครับเนาะ หกสามก็ได้นะครับ แปดไม่มีเจ็ดสองเป็นเก้าได้ เจ็ดสามเป็นศูนย์ก็ได้นะหกเก้าเป็นห้า ก็ได้ นะครับ นี้นะครับ อยู่ในส่วนตรงนี้นะทีนี้ นี่คือชุดสามตัวบนจากแปดนะครับผมคัดให้แล้วนะมันที่วงกลมให้นะครับก็จะเด่นอยู่ที่นะครับหกสาม หกสี่ หกเก้านะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับเหลืออยู่เจ็ดชุดนะนะครับ นะครับตัวที่ไม่วงก็ใช่ว่าจะไม่มาได้นะก็มีโอกาสได้เช่นกันนะครับ อ่ะแต่ทีนี้นะครับ ในส่วนสามตัวบนนะครับเนาะในส่วนสามตัวบนนะครับ สามตัวบนนะครับเนาะแอดก็จะเขียนให้มาในลักษณะนี้นะครับ เก้าหกสามนะครับ เก้าหกสี่ เก้า หก เก้านะครับ แล้วก็เป็น เก้าเจ็ด สองนะครับ เก้าเจ็ดสามนะครับ เก้าเจ็ดสี่ แล้วเป็น เก้าเจ็ด เก้านะครับ นี้ในชุดสามตัวบนนะครับที่ผมจะ เน้นนะครับส่วนตัวนะครับเนาะ คือชุดนี้นะครับในชุดสามตัวบนนะครับนะ นะครับ ก็ถือว่านะครับก็ได้ คัดและให้แล้วนะครับตามสูตรนะครับเพื่อนๆนะจะมาหรือไม่นะครับก็ต้อง ไปดูกันนะครับเนาะใครว่าเยอะนะครับท่านก็หาสูตรดับมาตัดเนาะนะครับ ใครว่าเยอะนะครับก็ หาสูตรมาตัดดับออกเอานะครับ แต่ชุดผมว่าถือว่าไม่เยอะนะครับเนาะก็ถือว่าถือว่ากำลังพอดีนะครับ ถือว่ากำลังพอดีนะครับไม่เยอะนะครับเพื่อนๆนะ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับใครชอบนะครับใครชอบก็เอาไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบตัวใดนะครับ แต่ก็ทำตามสูตรนะครับเนาะ หรือว่าง่ายก็เดานะครับแอดก็เดา ตามสูตรนะครับ <laughs> มีเดาแบบตามสูตรด้วยนะครับเนาะเพื่อนๆนะครับอ่ะ นะครับนะ ในชุดสามตัวนะครับก็จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเช่นกันสามตัวบนในเน้นวงกลมก็ ชุดสามตัวเช่นกันนะครับเจ็ดตัวเช่นกันนะครับ นะครับ ก็เอา นะครับ ก็ไปเป็นแนวทางเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็นำไปใช้นะครับเนาะก่อนจากกันผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ